ฮ่าเกือบตุยแล้วไง
ฉันไปก่อนแล้วนะ
อ้าวมาอีกแล้วนะ เปล่าแค่อ่านหนังสือเฉย
งั้นวันนี้มาเล่นเกมต่อจากเมื่อวานก็แล้วกัน
ๆฮ่าวันนี้อากาศดีนะ แอะ เอาน้ำมะพร้าวปั่นหนึ่งแก้วครับ ฮ่าเกือบตุยแล้วไง มันเริ่มไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้ว เออคอร์ดพวกนี้ยากจัง อืม Yeah! เอ๊ะทำได้แล้วโว้ย
ฉันไปก่อนแล้วนะ เอาล่ะหลังจากที่ฉันหายไป2 สัปดาห์มีอะไรกันครับผม
ฉันทำได้แล้วนาย ฉันเล่นเป็นแล้ว
อ๋อ ยินดีด้วย แต่ตอนนี้วายฉันลงก่อน
แล้วนายหายไปไหนตั้ง2 สัปดาห์เลยอะ
ก็ผจญไปนิดหน่อยอ่ะ โดยที่ EP หน้านะจ๊ะ
มาเดี๋ยวฉันจะสอนเอง
เย้ทำได้แล้ว
งั้นเราลองมาเล่นด้วยกันดู อย่าโกหกฉัน อย่าทำอย่างนั้น หลอกลวงกัน เธอนั้นจะได้อะไร เมื่อเธอมีเขา อยู่เต็มหัวใจ อย่าทำร้ายโดยการที่เธอทำเป็นว่ารักกัน สิ่งที่เธอทำมันรุนแรง แกล้งรักให้ใจฉันเจ็บ เก็บมานานอยู่ในหัวใจ ฉันรู้ถึงเธอจะผิด ที่ยอมให้เธอหลอกกันเรื่อยมา เพราะฉันทำใจไม่ได้ ที่จะยอมให้เธอจากไป เป็นของเขาจริงๆ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง เรื่องจริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้นานๆ ฉันเพียงต้องการให้เธออยู่กับฉันตรงนี้เรื่อยไป ที่ฉันยอมทุกสิ่ง ทางที่จริงไม่เคยยอมใคร ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ ก็เพราะรักเธอทางหัวใจ อะไรก็ยอมเธอ
คุณคิดว่ายังไง มันเพราะปะ ว่าไงโก้ อ๋อ จะมาถึงแล้วใช่ไหม เออ เดี๋ยวเขาไปรอหน้าบ้าน ถึงไหนแล้ว เอ้า มาแล้วเหรอ เออฉันคิดว่านายน่าจะไปตัดแว่นได้แล้วนะ
ทำไงได้ก็แต่ประเทศไทยมันร้อนนี่
เข้ามาก่อน ไหนล่ะเกมที่เตรียมมา
นี่ไง
เอ๊ะเอ๊ะ
ฉันจะเซ็งแล้ว
เอ๊ะไม่หรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแซงแล้วเว้ย
เอาเฮ้ย โดนแซงเฉย
เอ้ยนี่เดียว เย้
โอ้ยอีกนิดเดียว
เขาถึงก่อน
เขาถึงก่อน
ไม่ เขาคือผู้ชนะเขาถึงก่อน เห็นได้ชัดแล้วว่าเขาถึงก่อน เดี๋ยว ไม่ใช่ ผมน่ะถึงก่อน VAR VAR ผมถึงก่อน